สิ่งที่สำคัญในขั้นตอนเตรียมงานก่อสร้างอีกหนึ่งอย่างก็คือ การทำห้องเก็บของหรือไซโลเก็บของของวัสดุก่อสร้างครับ อาจจะทำเป็นโกดังโครงสร้างไม้สังกะสีก็ได้นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทโดยประมาณนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือปูนแดงนะครับ ปูนแดงที่เอามาใช้สำหรับวางงานโครงสร้าง แล้วก็ยังมีพวกลวดผูกเหล็ก หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ขั้วแฉลงต่างๆ พวกนี้นะครับ เราคงจะรู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหมครับ ถ้าเรามาตรวจหน้างานแล้วเจอว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับวางกระจัดกระจายเต็มหน้างานในพื้นที่ดินของเรา คุณรู้ไหมครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราจ้างช่างค่าแรงซื้อของเองนะครับ การทำคลังเก็บของของหน้างานเนี่ยไม่ใช่ส่วนรับผิดชอบของช่างนะครับ เป็นส่วนรับผิดชอบของเจ้าของบ้านที่ต้องจัดหา ถ้าเจ้าของบ้านไม่มีความรู้และไม่ได้เตรียมการวางแผนไว้เลย และที่เขาบอกว่าบ้านเท่ากับบาน นี่ก็คืออีกหนึ่งส่วนที่ทำให้การก่อสร้างมีงบบานปลายมากขึ้น ก็คือการไม่เก็บรักษาวัสดุก่อสร้างอย่างดีครับ และสิ่งสำคัญเลยนะครับ การสั่งซื้อวัสดุก่อสร้างนะครับ หลายคนนะครับชอบสั่งมาทีเดียวจนจบหลัง ผมบอกเลยนะครับว่าคุณค่อยๆสั่งมาทีละงานครับ จบงานโครงสร้างก็ค่อยสั่งงานถัดไปเข้ามา สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยลดโอกาสในการสูญเสียหากเกิดภัยธรรมชาติ มากระทบกับหน้างานก่อสร้างครับ